สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาจับเจ้าแมวสุดโปรดของเราอาบน้ำกันค่ะ เจ้าแมวตัวนี้ชื่อว่าข้าวโพด โดยเราจะใช้โฟมอาบน้ำแบบแห้งของ Aipets ค่ะ เพราะที่บ้านเราใช้กันมาหลายปีมาก กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นมะพร้าวค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาใช้กลิ่นแอปเปิลเขียวค่ะ เป็นกลิ่นใหม่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการใช้โฟมอาบน้ำแบบแห้งของ Aipets ก็คือง่ายมากๆเลยจ้า เราสามารถบีบลงบนฝ่ามือเรา หรือว่าจะบีบลงบนตัวน้องได้เลย เนื้อโฟมนะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ แถมยังมีกลิ่นแอปเปิลเขียวด้วย นี่จ้า หอมมากๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ทาลงบนตัวน้องได้เลยนะคะ ถูๆให้ทั่วเลย น้องไม่ดิ้นเลยค่ะ นี่จ้า บีบลงบนตัวน้องได้เลย น้องไม่กัดและแถมยังไม่ดิ้นอีกด้วย เพราะกลิ่นของโฟมหอมแอปเปิลเขียวมาก สดชื่นและยังช่วยให้น้องสบายตัวอีกด้วย ส่วนสรรพคุณของโฟมอาบน้ำแบบแห้งของ Aipets นะคะ ขนสวยสะอาดไม่มีสารตกค้างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องสามารถเลียขนเองได้ด้วย และยังช่วยปรับสมดุลผิว ไม่มีแอลกอฮอล์ ดูดสารพิษบนผิวได้ และลดการคัน และยังช่วยดับกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ หลังจากถูตัวน้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้านะคะมาเช็ดตัวน้องให้แห้งนะคะ เราจะขอบอกว่าโฟมอาบน้ำแบบแห้งของ Aipets แบรนด์นี้ขายดีอันดับหนึ่งในออนไลน์เลยค่ะ มีรีวิวเยอะมาก แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยค่ะ ส่วนบ้านเราก็ใช้กันมาหลายปีแล้ว ใครที่เป็นทาสแมวแบบเราควรซื้อติดบ้านไว้ค่ะ ส่วนเจ้าข้าวโพดเนี่ย happy มาก ตัวหอมมากเลยและก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย